สวัสดีครับนี่มารู้จักพลายทองไทยนะครับผม อายุเท่าไหร่ละ สิบเจ็ดปีนะครับผมเป็นช้างที่เป็นช้างโชว์มาก่อนนะครับเชือกนี้ นี่ฮะผิวพรรณสวยนะครับ เป็นหนุ่มเป็นแน่นนะครับผมเชือกนี้ แม่มูล เป็นช้างพลายนะครับผม สวยงามนะครับเชือกนี้ หุ่นดีมากนะครับนี่ฮะ นี่ควานก็จะไปผูกที่หลักนะครับผม ให้ช้างได้กินหญ้านะครับ ควานก็แบกอ้อยมาด้วยนะครับวันนี้นะครับ นี่นะฮะ นั่นไงข้างบนนะครับพลายออสนะครับผม นี่นะครับ โอ้ วันนี้ควานก็เอาอ้อยมาให้ช้างกินด้วยนะครับ ปลายอ้อยนะครับผม นี่ฮะงาสวยนะครับเชือกนี้ บอกเลย ทองไทยนะครับนี่ดูงาเขานะครับ งาสวยมากนะครับผมดูฮะ เป็นแม่ก็เป็นนุงหนิงนะครับที่เป็นช้างปล่อยเนสซอรี่นะครับ ที่ด้วยกันสามเชือกนะครับผมเชือกนี้ อายุสิบเจ็ดปีนะควานเนาะ นี่ฮะ นี่ควานผู้ดูแลนะครับผม ควานช้างหนึ่งคนก็ดูแลช้างหนึ่งเชือกนะครับหนึ่ง ดูแลประจำมาเลยนะครับผมถือว่า ช่วงนี้เข้าหน้าหนาวนะครับผมถือว่ายังอ้วนอยู่นะเชือกนี้ก็ อ้วนใช้ได้นะครับผม กินกินอ้อยอยู่นะไปอ้อยนะควานเนาะ
ไหวครับ
วัดดีได้ก่อนช่วงนี้วัดดีได้ก่อน
ได้ครับ
ได้เหรอ ลองสั่งให้วัดดีปะ
บอเลยบอ
เออ
สวัสดีครับเสียงเลยเนาะเสียงเสียง เสียงเลยนี่
โอ้โหเสียงไพเราะมากนะครับ งานสวยนะช่วงนี้นะดู นิสัยก็ดีนะครับนิสัยดีอยู่ นี่ฮะดูงาเขาเล็กนะฮะ ขนตาก็ยาวนะครับถือว่าเป็นช้างหนุ่มมากนะครับ ก็สูงอยู่นะครับผมอายุสิบเจ็ดปีนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับพลายทองไทยนะครับผมเป็นช้างที่สวยงามอยู่นะครับผม นี่งาเขาก็จะประมาณนี้นะฮะดูฮะ งาจะ เนาะบนเอาบน นี่ดูงาเขานะครับผม ก็ห่างก็จะกรีดหน่อยเนาะ เนาะควานเนาะ อีกหน่อยนี่ก็จะ เข้าหากันอย่างนี้นะครับดูทรงมันจะ ทรงมันจะมาแบบ ไขว้เลยนะครับผมนี่ฮะ ทองไทยนะครับชื่อทองไทยนะครับชื่อสวยงามนะครับ ก็เป็นช้างหนุ่มอย่างแน่นเลยนะครับอายุสิบเจ็ดปีนะครับผมนิสัยดีนะฮะเป็นช้างโชว์มาก่อนนะครับเชือกนี้ สูงใหญ่อยู่นะครับผมเนี่ยหน้าเผือกสวยงามมากนะครับ ก็อันนี้ยังยังจะเผือกยังไม่หมดนะฮะก็จะเผือกกว่านี้นะครับผม อันนี้ดูก็จะดูเผือกเยอะเลยนะครับ ถ้าโตกว่านี้ก็จะเผือกเยอะกว่านี้นะครับ นี่ช้างก็จะเริ่มเอ่อเผือกเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับพออายุมากขึ้นนะครับผม ก็การสีเผือกนี่ก็จะคล้ายๆกับลายนิ้วมือของเรานะครับ ลายเยอะลายน้อยอย่างเงี้ยนะครับผม ก็ช้างก็เหมือนกันเผือกน้อย เผือกเยอะนะครับผมนี่ฮะทองไทยนะครับ ช้างที่นิสัยดีนะครับ เป็นช้างโชว์มาก่อนนะครับผมบอกเลยนะฮะ ก็สูงใหญ่สูงกี่เมตรอะนายวัดอะ
ตรงนี้จำไม่ได้แล้ว
<laughs> เมตรไปอ่ะ สองเมตรอ่ะ
ผมไม่ไป
อ๋อสองเมตรไป
ผมครับผม
เออสูงสูงกว่าพระเอกนะ เออสูงอยู่นะครับ สูงอยู่สูงมากนะครับ ก็ถือว่าจะสูงกว่านี้อีกนะครับ เป็นช้างที่ดูหุ่นห้างสูงนะครับผม นี่ก็นิสัยดีนะครับผม นี่นะครับผม ว้าวนะครับนี่ฮะทองไทยนะครับผมอายุสิบเจ็ดปี กินหญ้าอยู่นะครับผม วันนี้แนะนำให้รู้จักกับพลายทองไทยนะครับนิสัยดีเสียงไพเราะนะครับผม นี่ควานผู้ดูแลนะครับผมนี่ ชื่อควานชื่ออะไรครับผม
ชื่อล่ายางครับ
ละยางโอ้ <laughs> ละเย ละยางเนาะ <laughs> ดูแลทองไทยนะครับผม โอเคนะครับผมยังไงก็ เอ่อรู้จักกับพลายทองไทยนะครับวันนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมโอเคฮะ มีอะไรคลิปใหม่ๆก็จะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันนะครับอันนี้พลายทองไทยนะครับผม คลิปแรกของเขานะครับผมโอเคนะครับ